สวัสดีค่ะคุณผิงค่ะ ยังสวยนะ เธอเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กระดังงาลนไฟ หรือกระท้อนห่อ ทุบนิดทุบหน่อย หวานหวานนะคะ <laughs> เช้านี้ตื่นตะลึงกันนิดนึงกับการคุยนะคะ ผิงคะเกิดเรื่องอะไรขึ้นอ่ะ แฟนคนปัจจุบันที่เธอคบอยู่เดียนก็ยังไม่ทราบเลยว่าจะจริงจังกันสักขนาดไหนทำไมผู้หญิงเก่ากระเรียกกระลาดของเขาถึงได้มารุมด่าเธอในไอจีซะเป็นข่าวละผิง
เรื่องของเรื่องต้องบอกว่า นอนอยู่ดีๆ ลูกนัดก็ปลุกผิงขึ้นมาตีสองได้มั้งผิงนอนต้องผิงนอนเร็วนะห้าทุ่มอะไรอย่างงี้ก็นอน
อืม
เสร็จ
โทรมาปลุกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปลุกแบบจิกจิกจิกปลุกแล้วผิงก็หงุดหงิดเวลาโดนปลุก
เดี๋ยวต้องพูดกันดีๆค่ะ ผิงเธอกับฉันเพื่อนกัน ไม่ใช่ปลุกแบบเขย่าเขย่าเขาก็ตกใจเธอนอนด้วยกันเธอต้องบอกว่าโทรมาปลุกเอุ
เปล่าค่ะ โทรมาปล กแต่ผิงก็พูดสั้นๆว่าปลุก
อชัดๆเออเออเข้าใจค่ะตัวเอง
ก็นึกว่าทุกคนจะเข้าใจว่าปลุกก็คือโทรมาปลุก อ่า
อ่าแล้วก็ยังไงคะ
เสร็จ ทีก็แบบเป็นเดือดเป็นร้อนว่าผิงเธอสนิทเหรอทำไมเขาต้องมาแท็กให้เราหมายถึงว่าสนิทกับพอ
พอผ่านดารานั่น
ใช่ ว่าเออสนิทเหรอทำไมเขาถึงมาแท็กให้นัดผิงก็แบบไม่ก็ก็รู้จักกัน
นัดบอกรู้จักกัน
ผิงอะบอกว่าผิงรู้จักกัน
อ๋อพิงบอกเออ
แล้วผิงก็ follow ไอ จี ของเขาเพราะเขาสวย
อืม
คือเราก็ชอบเออเป็นดาราที่เราชื่นชอบ
ฉันก็ follow ดาราเยอะแยะค่ะผู้ชายผู้หญิงเดียน follow หมดเลยเยอะแยะเดียนอยากทราบว่าเขาไปไหนมาไหนอะไรอย่างเงี้ยเรื่องปกติค่ะเออ
อืม ก็เขาก็เอารูปของผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นแฟนเก่านัดเนี่ยลง
เธอเขาเป็นแฟนเก่าหรือว่าเขาเคยผ่านกันมาแค่นั้น
ก็เท่าที่เท่าที่นัดบอกเนี่ย
นัดก็ไม่เบานะยานัดเขาก็มีผู้หญิงกระเรียกกันลาดฉันพอทราบผู้ชายมีเงินนะคะ
ก็นัดก็ไม่เคยบอกว่าอ๋อนัดก็ออกมาพูดทีหนึ่งกับผิงว่า
อืม
จริง ๆ ก็ไม่เคยใช้คำว่าแฟนกันเลยด้วยซ้ำกับคนนั้นนะนะ
อืมอืม
แต่ผิงก็บอกว่า เออเธอมันบางทีมันก็ไม่ต้องใช้คำว่าแฟน แต่ว่าวิธีที่ treat กันเนี่ย
อืม
มันก็มันก็คือแฟนอะเพราะฉะนั้นก็
ไม่รับรู้ก่อนมาถึงเราแล้ว
topic นั้นเออ
finish แล้วก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่เราก็ไม่เคยแคร์ใช่
พวกเราแบบพวกมีเงินเราก็ไฮโซเราก็ไม่ยุ่งหรอกของพันอย่างนั้นจริงไหมคะอืมอืมโอเคค่ะแล้วยังไงคะนัทเขาพูดว่ายังไงว่าเคยรู้จักกันมาก่อน
<laughs> มีแบบพลิกตา ก็ก็นั่นแหละเขาก็เคยคบกัน
ข้อความในไอจีที่เขาแท็กมาเขาเขียนว่าไงอ่ะ
เอ่อดาราสาวคนหนึ่งก็เขียนว่าสวยปะล่ะ
เออเรามีรูปนี่ขอดูรูปหน่อยได้ไหมคะเรามีรูปค่ะผิงนี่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 ข้างล่างเขียนว่าไง
สวยไหมล่ะ
สวยไหมสวยไหมล่ะ เออ กระเซอเหมือนพายุทอร์นาโดเข้าอย่างนี้มันจะสวยไหมล่ะเนี่ย
หน้ากำลังฟินอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋ออ้ายตายแล้ว <laughs> นี่ดีว่ามีเสื้อผ้านะคะ
ยังดีค่ะยังดี
อ่ะแล้วไงคะแล้วเขาตอบว่าไง
ผิงก็เลยเข้าไปเขียนว่าอ่ะอย่างที่เห็น
อาผิงไปเขียนว่า ไม่สวยจะเป็นเด็กเสี่ยได้หรอนะ ฮ่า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 จริงมะอุ้ยตายแล้วเธอก็ตอบได้เด็ดนะคะผิง
แต่เราก็ใช้คำสุภาพ
อืม
ก็ดันมีแบบว่าน้องสาวของคนเนี้ย
อืม
ใช้คำไม่สุภาพส่งมา ต่อไม่หยุดเลยนะคะ
ด่าเป็นชุด
เป็นชุดแบบ
อ๋อ
เขียนแล้วเขียนอีกเขียนแล้วเขียนอีกไม่หยุดแล้วก็พิมพ์ผิดประมาณ ห้าพัน คำ <laughs> คือพิมพ์พิมพ์มั่วมากพิมพ์ผิดเรียกใช้ใช้เรียกชื่อผิงว่าพิงพอพานสลิงงู
เออนี่ไงคะเขามีเห็นไหมคะเขาเขียนว่าอะไรนะคะ
อ๋อแล้วเขาก็มีคำภาษาอังกฤษผิดๆด้วยอย่างเช่น
โอ้
your wolf ไม่ใช่ your wife
เอา your wolf
your wolf
หมาป่าเหรอคะ
ใช่ฉันงงมันหมาปากแต่เมื่อไหร่
โอ้ตายแล้วนะคะโอ้ตายแล้วเขาก็พิมพ์มาแรงพอสมควรนะคะ นั่นน่ะสิเกิดอะไรกันขึ้นแล้วทำไมยายเจ้าตัวนั้นทำไมเขาถึงได้ไม่ไม่แสดงตนถึงให้แม่น้องสาวออกมา
ก็เพราะว่าผิงคิดว่าเป็นเพราะว่าผิงคอมเมนต์ อย่างนั้นแล้วเขาก็คงตกใจว่าวายเดี๋ยวแบบเดี๋ยวจะโดนแฉอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า
อืม ก็เลยให้น้องสาวมาสกัดทับซะก่อน
ก็เงียบดีกว่า เงียบตัวเองเงียบดีกว่าอะไรเงี้ย
เหรอคะหนูขาทันทีที่น้องผิงเห็นเขาแท็กมาเสร็จเธอไฟลุกปรี๊ดทันทีเลยหรือเปล่าหรือว่าเธออืม
คือผิงด้วยความต้องบอกตามตรงว่าหงุดหงิดคนเราเป็นมนุษย์เนี่ย โดนสะกิดแบบขึ้นมาตีสองแบบโทรจิกจิกจิกแค่เรื่องแค่นี้
อืม อืม
ก็ต้องหงุดหงิดพอสมควรแล้วแล้วถ้าเผื่อมาแท็กเป็นอย่างนี้เป็นใครจะไม่หงุดหงิด
อืม
สมมุติถ้าเผื่อดาราท่านนั้นเนี่ย โดนทำแบบนี้บ้างมีคนแท็กรูปอย่างนี้มาให้บ้าง จะรู้สึกอย่างไร คือก็ต้องเอาใจเขาใส่ใจเรานิดนึง เป็นใครใครก็ต้องใครก็ต้องโกรธอะ
คือฉัน คือฉันก็ คือผิงคือคือเวลาเราคุยกับเธอตอนนี้เราก็ไม่อยากให้เธอโกรธเข้าใจไหมอยากให้เธอแบบนิ่งๆเพราะฉันเข้าใจเออ
แต่ตอนนี้ไม่โกรธแล้วนะแต่คือณตีสองที่โดนโทรปลุกเนี่ย
ตอนนั้นน่ะเปิ๊กขึ้นจริง
ก็ต้องปีดนิดนึง
ของขึ้นคือฉันเข้าใจว่าเธอไปไหนมาไหนกับนัดทุกคนก็รับรู้แล้วอยู่ๆมาแท็กในที่สาธารณะกับผู้หญิงคนเก่าที่เขาเดินผ่านมาแล้วมันแปลว่าอะไรแสดงว่าเขากำลังจะมาเอาผู้ชายของเธอกลับไปใช่เปล่าเธอคิดอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ แล้วคือพอเข้าไปดู ไอ จี ของเขาเนี่ยคือก็เห็นว่าอยู่ด้วยกันหมายถึงว่าเพื่อนผู้หญิงสองคนนั้นเขาอยู่ด้วยกันตอนนั้น
อ๋อเขาส่งอยู่ด้วยกัน กี่โมงคะ
ก็ที่เมืองไทยตีสองเขาไปเกาหลีกันอยู่ค่ะ
อืมแล้วเขาก็ไปเม้าท์มอยกันแล้วก็พยายามส่งมาแย่กวนประสาท
ไม่รู้ไปทำอะไรเกาหลี อะไรอย่างนั้น ประมาณนั้นไม่หรอกค่ะไม่รู้ตัวประสาทหรือเปล่าเพราะว่าเห็นดาราเขาก็ออกมา
ก็โดนจัดกลับไปบ้าง
เขาก็ออกมาตอบว่า โอ้ยไม่มีอะไรค่ะแบบไม่ได้คิดมากอะไรเลยเอ็นดูน้องลูกนัดก็เลยก็เลยแบบส่งไปยังแหย่เล่นๆเฉยๆเอ็นดู
อันนี้ใครพูด
ดาราค่ะ
เธอเป็นคนไปคุยกับดาราเหรอ
ดาราออกมาพูดในตอบนักข่าวนะคะ
อ้าวเหรอ ร้อนตัวหรือเปล่า
ไม่ค่ะเขาก็เขาก็โดนสัมภาษณ์เนี่ยค่ะโดนนักข่าวสัมภาษณ์แล้วเขาก็ตอบว่าไม่มีอะไรไม่ได้คิดอะไรมากแค่แค่เอ็นดูสนิทกันเอ็นดูก็เลยแหย่เล่น
เหรอคะ แล้วตัวเองเคยโทรศัพท์หรือไปคุยอะไรกับดาราคนนั้นไหมคะ
ไม่จำเป็นเพราะว่าด้วยคำตอบที่เขาตอบสื่อเนี่ยคือแบบมันมันมันฟังแล้วมันไม่ไม่ make any sense
อืม
at all
ค่ะ
มันก็เลยยิ่งคิดว่าไม่คุยไปก็คงไม่รู้เรื่องเพราะว่าเพราะมันไม่ make sense อะค่ะ
แต่จริงๆผิงมันอยู่ๆเธอนั่งอยู่เฉยๆนะก็งานเข้าเธอตีสองอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องกลับไปถามอีผู้ชายของเธอแล้วล่ะตกลงเขาสนิทกันกับแม่ดาราพอผ่านนั้นหรือเปลา
ถาม่ ถามแล้วตั้งแต่ตั้งแต่พอผิงอ๋อผิงไปโดนผิงไปอีเวนต์งานหนึ่งแล้วโดนสัม
อืม อืม
โดนนักข่าวสัมภาษณ์บอกว่าเอ๊ะแต่คุณดาราพอพานเนี่ยเขาบอกว่าเขาสนิทกับนัทนะ
เออ
ผิงก็เลยโทรหานัทพอออกจากงานผิงก็โทรหานัทว่าเอ้ยเธอสนิทเหรอเธอไม่เห็นเคยเล่าเลยเธอยังถามฉันอยู่เลยว่าฉันสนิทเหรอทำไมเขาถึงแท็กให้ให้นัทนัทบอกว่าเคยเจอครั้งหนึ่งที่งานวันเกิดใครก็ไม่รู้แล้วแบบ
แค่นั้น
เจอกันในงานวันเกิดเพื่อน
แล้วแล้วเขามีเบอร์เขามีไอจีเขามี something like this แปลว่าอร่อยอ่ะ
ก็แปลว่าก็เพื่อนสาว
ผู้ชายของเธอไม่ค่อยจะจริงใจ
เพื่อนสาว เพื่อนสาวเขาก็ต้องอยู่ด้วยกันเขาก็บอกเบอร์กันได้ให้
อ๋ออืม
ไม่รู้นะคะอันนี้คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ด่วนสรุปนะคะแต่ว่าแต่ว่ามันจะเป็นอะไรอย่างอื่นได้ล่ะ
ตกลงเธอเริ่มหรือใครเริ่ม
นัทไม่ได้เป็นคนเริ่มแบบไปทำอะไรแน่นอนเพราะว่าไม่งั้นฮีคงไม่ตกใจถึงขั้นโทรมาว่าแบบเอ้ยทำไมอยู่ดีมาแท็กให้
อื ม อืม
ไม่งั้นอยู่ดีๆเขาก็เงียบๆไปผิงก็จะไม่รู้เรื่องนะคะ
แล้ว เออเออผิงแล้วตัวเองคิดยังไงอะที่แม่คนเก่าของพ่อนัทน่ะเขาปล่อยแม่น้องสาวออกมาลาวีซะโอ้โหชุดใหญ่ขนาดนั้น
ก็ไม่รู้ว่าเขาปล่อย
เธอเคยเห็นหน้าเขาหรือเปล่า
เห็นหน้าของน้องสาวเข้าไปดูพอเขาพอเขาเอ่อคอมเมนต์ด่าอย่างเงี้ยก็เลยกดเข้าไปดู
น้องสาวเขา เห็นหน้าเขา
ใช่ค่ะ
เหรอคะด่าชุดใหญ่มากเลยแล้วก็ด่าแบบปืนใหญ่ยิงสลุดสิบหกนัดแบบตุ๊ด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 
คือ คือเวลาคนเราด่ากันเนี่ยคือด่าด้วยด้วยความจริงเหตุด้วยด้วยเรื่องของความจริงบนพื้นฐานของความจริงแล้วก็ใช้คำที่มัน
ค่ะค่ะ
ประมาณหนึ่งมีความเป็นผู้ดีหน่อยอะค่ะพูดง่ายๆมันก็จะโอเคนะคะแต่ถ้าใช้คำหยาบมึง
ค่ะ
กู อี
อีอะไรนะ
อีตัวสัตว์เลื้อยคลานอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะ
อะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยตายตายเขาใช้คำนี้กับหนูอุ้ยแรงมากแล้วมีอย่างอื่นไหมคะ
เยอะกว่านั้นเยอะต้องผิงจำไม่ได้แล้วต้องเข้าไปต้องเข้าไปดูอะค่ะต้องต้องดูใน
หนูจะจำได้ไงหนูไม่เคยพูดคำเหล่านี้เลย
ก็หนูก็แปลไม่ไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่ามันแปลว่าอะไรบางทีคำมันมัน มันที่บ้านผิงก็ไม่ใช้กันนะคะ
เหรอคะ
ก็ต้องไปถามคนงานที่บ้านว่าเอ๊ะ คำนี้มันยังไง
อ๋อเหรอคะตายดีนะคะคนงานที่บ้านยังบอกเลยนะคะ
อะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น คนงานที่บ้านงงมากกว่าค่ะคุณผิง นี่คืออะไรเหรอคะแบบ ใครเขาใช้กันคะ
ขนาดคนงานที่บ้านยังไม่เคยพูดคำเหล่านี้เลยแสดงว่าผิงกำลังจะบอกว่าใช้ภาษาต่ำกว่าคนงานที่บ้านอีกใช่ไหมคะ
ยังงง ใช่เขาไม่พูดกัน ถูกค่ะ
ค่ะผิงคะจำนวนตัวละคร
<laughs> พูดตรงๆว่าถูกค่ะ
สามสี่ คนรวมถึงพ่อนัทสุดหล่อของเธอนะคะแม่ดาราแล้วก็แม่กรณีคู่กรณีแล้วก็แม่น้องสาวเธอคิดว่าใครดูแรงแล้วก็ร้ายกว่าเพื่อนคะถ้าให้เธอจัดอันดับอันดับหนึ่งเธอว่าใครคะ
โอ้ โหอันนี้เขาเรียกว่างานสุมหัวนะคะเพราะฉะนั้นจะต้องจัดอันดับไม่ถูกเพราะว่าเป็นงานสุมหัว
อ๋อแสดงว่างานนี้ต้องเหมาเข่งตบค่ะถูกต้องไหมคะเพราะว่าเออมันสุมหัวกันนะใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเดียนเดียนไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะอืมพอผ่านเขาไม่น่าจะรู้เรื่อง คนที่เอาไปบอกคือคนที่เป็นคู่กรณีเป็นเล่าให้พอผ่านฟังหรือเปล่าแล้วพอผ่านก็เลยคึกฮึกเหิม
คือผิวว่าคือฟิลคือ
แล้วเธอก็สวนกลับไปกลางดึกตอนตีสองด้วยอาการตื่นตะลึงผึ่งเพลิดแม่น้องสาวก็เลยยำใหญ่ส่งมาให้เธออีกกะละมังหนึ่ง
แต่ยำแบบเป็นยำที่หลายถุงมาก <laughs> ยำมาทั้งตลาดเลย <laughs> เพราะพิงพิงพิงตอบกลับไปแค่สองประโยคเท่านั้น นี่คือกลับมาเป็นแบบตลาดอะค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง starmax ด้วยกดเลยครับกดกดสิเร็วกด